โอ้เขานั่งกินกันอยู่นู่นโอ้เขานั่งกินกันอยู่นู่นครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านถนนชัย
เราต้องลงไปทักทายซะหน่อยแล้ว
โน่น หลายๆคนบอกเรียกร้องมาอยากมาหาพระเอก แม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ให้มาช่วยหว่านข้าวหน่อยคิดถึงจังเลยโอ้คิดถึงทีไรมาทุกทีเลยนี่แม่คิดถึงจริงจริง
คิดถึง จริงๆนะแม่วุ้นอยากมาตั้งหลายวันแล้วเขามัวแต่ติดงานบ่นหาจนว่าตีพามาในคิดฮอด
ติดงานอะไร คิดฮอดคิดฮอดหลายๆ
คิดฮอดอีหลี คิดฮอดอีหลีเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
บ่ได้มาหาโดนเราก็คิดฮอด
แม่วันนี้ก็ไปหาหมอทั้งวัน
สติ๊กเกอร์อีกแล้ว
แม่วุ้นซื้อไก่มาด้วย ที่แรกตีเขาบอกว่าจะมาให้แม่ต้มไก่ให้กินแล้วทีนี้นุ่นว่าจะอบปี๊บบอก ก็เลยซื้อทั้งแบบย่างทั้งแบบสุกมาด้วย
โอ้เก็บของ
แม่จะให้ตีต้มให้แม่กินนี่
<laughs> คิดหอดจนว่าอู้คิดหอดแห้ง
ต้มไม่กิน
นั่นแหละ
ว่าได้มาหาคิดหอดนี่ไก่
นั่นแหละ
ต่างคนต่างเสียหายกันมาต้มให้กิน
เพราะแม่เรากินฝีมือตีน่ะ
ไม่ได้กินสักทีใช่ไหมแม่
ไม่ได้กินสักทีนะ
อันนี้ขนมครกร้อนๆเลย
หนูแม่ก็ซื้อขนมครกมา
นูคือหลายแท้
ชนกันอีกแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวค้นของ
แม่ก็มาจากหาหมอ
ไก่ย่าง กลัวมาไม่ได้ย่างก็เลยซื้อแบบย่างมาด้วย
ไปหาหมอแล้วอันนี้หมอเขา
แบบย่างนี่วงเลย แบบย่างนี่เข้าวงเลย
เดี๋ยววุ้นถือไปเองแม่เดี๋ยววุ้นปิดก่อน
แม่ว่าจะเดินไปดูควายเดี๋ยวไปเดินไปโคกควาย
ค่อยเป็นหยัง เดี๋ยวถือของก่อนค่ะนี่
มาไม่เงียบเลย
นี่ขอสติ๊กเกอร์หน่อย
สติ๊กเกอร์
แหมทำเป็นขอ
แม่มีขอสติ๊กเกอร์ด้วย เอากี่แผ่น
เป็นไงบ้างหวานข้าวเสร็จยัง
เหลืออีก30 ไร่พี่
ฮะ
เอาแผ่นเดียวครับเหลืออีก30 ไร่
เหลืออีก30 ไร่
เฮ้ยฝาครอบหายไปไหนนี่
ทำสีล้อไหมเฮ้ย
ทำสีล้อไหม
สีล้อเอฟเฟกต์
โอ้
หาว่า
นี่ดูพี่โอ้โห ช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
โอ้
เฮ้ย
มาจากภาคกลางเลยนะเนี่ย
ได้มาจากไหน
มาจากน่าจะสุพรรณ
สุพรรณบุรี
นี่ฝั่งนี้ก็ติ๊กเกอร์ใหม่วัยรุ่นบางระจัน
เยอะไปได้เป็นเด็กภาคกลางเหรอ
โอ้ย มาจากค่ายบางระจันเลยนะพี่
มันเป็นมีแต่ชื่อแบบขุนศึกเลยอ่ะ
เดี๋ยววุ้นจะเดินเอาของไปเก็บก่อน
นี่อันนี้ ตีเล็กสายมัน
เยอะ
วัยรุ่นเพนดง
เฮ้ย มัน
ตรงกลางเลยนะเนี่ย
ก็สรรหา
ตรงกลางเลยโอ้
คู่กันพอดีเลย
ค่ะ
มีช่องว่างให้พอดี
อันใหม่กับอันเก่าใช่ไหม เนี่ย พี่ยังไม่มีของนนท์เลยนนท์มีแต่ขอนนท์ไม่เคยให้
เอานี่ไงมารอบนี้เลย
เออไปยกลังเบียร์ไป
รู้สึกมันอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อ้วนพี่ไม่มีงาน มันก็กินกินนอนนอนอย่างเงี้ย
อ้วนขึ้น
นั่นแหละ
นันเดตีน้ำแป๊บซี่เย้าเกือบเข้ามาเด้อ สวัสดีค่ะพี่วุฒิสวัสดีค่ะโอ้ก็ได้ใส่แว่นตาดำคือแท้
ลูกหมายว่าแม่ลุงตีมาแม่ลุงตีมาแกจะมาทำไมมาสั่นสวัสดีค่ะ
ของฝาก ของฝากเด็กน้อย
มากินข้าวก่อน
มีไข่ปลาด้วยเอามาให้เด็กน้อยกินข้าว
ใส่ย่างปลาหมึก
อีหลาเธอแต่อันอีหลาเอาแต่บะงอก
มาก
ข่อยบ่ฮู้
ก็ได้เออหนูเอาแต่งอ
ข่อยบ่ได้ตั้งดักเด้
เบียร์ลังหนึ่งข่อยว่าต้องเมื่อเด้อวันนี้เนาะนี่
เออ จะไป
ใส่ไอ้มาสัมผัสเนี่ยเป็นจังไง
พี่นกสวัสดีค่ะ
จับความจริงได้
สวัสดีค่ะบู๊ยคือรูปรอแท้
ฮะ
พี่วุฒิคือรูปรอแท้
รอ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นอีกเนาะ
พี่วุฒิ จะบอกขอขู่แนวแน่
สวัสดีครับพี่วุฒิ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กพี่นกสวัสดีครับสาวนนท์สวัสดีครับ
เบิ้งว่าบักยางรอแหม พูด
แกใส่แว่นตากบเกลื่อนความจริง
เอานี่กับแก้ม
ไม่เป็นตาหวานหรอกพี่
ไก่ย่าง
ถือคู่นิ่นต่อยตามาตาเขียว
โอ้ ใช่ไหมนี่
ถอดแว่น
ตาผมแดงผมเลยต้องใส่
บอ นึกว่าเก็บทรง
ตาแดง
เอาไก่ย่าง
เดี๋ยวผมต้องจบไลฟ์สดแล้วอ่ะ
กับแกล้ม
เอาคือสิจบไปแท้
ใครจะไลฟ์ไหม
ไม่ต้อง
แบตผมจะหมด
เอามีเอาแนวซัดกับมี
เอาไว้นู่นเลยจ้ะ
พี่นนท์กำลังขึ้น
เอาไว้สับลูกกินยังไง
ให้พี่นนท์เอา
เอามันเป็นตัวอยู่ตัวฉีก
สายไฟมากับที่ชาร์จมา
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เลย เดี๋ยว
เยี่ยม
ยัง
ไก่ไปใส่จาน
ไกลไปใส่จาน
เขาว่าท่านได้สับดี
โอ้เอาไปพุ่นไปหาสาวนุ่นโอ้สาวหนูน่ะ
เอาไปให้แม่สับ
วงไงใส่วงไง
โอ้ไงพุ่นแล้ว
ไปทักทายก่อน
เอาซอสแม่เกิดเอาซอส
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋คิดถึงจังเลยสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอู้กระดอนลัง
กินอะไร
คิดหอดจนว่า
กินไร กินแนวไหน ดูไปอีไอ้นั่น
อะไรพ่อ
โอ้เจ้าหาอะไร
มีสองวงนะคะนี่วงหนึ่ง
เจ้าหาอะไร เต้าหาเต้าหา
เจ้าหาที่มาแล้ว
นั่นละอันเดียวกันล่ะ
โอ้ วันนี้จะมาลักมาจะมาลักเอา
โนนา
วัวน้อยดัดฟันเด้อ
ไทยกับมาแล้วเด้อพี่น้อง
เด้ออุ้ยเสียว
เราโอ้สาวนุ่น
อร่อยค่ายทิ้งไปแล้วนะ
สาวนุ่นไลฟ์สดนะคะทุกคน
มาแล้วครับแก้วแรกครับ
ตีเล็กมาถึงก็จัดเลย
จากพี่เล็ก ไปห้องทองมาแล้วล่ะเขาไปย่างแล้ว
กิน
กูด่าคอยห้องต่อ
ขี่รถมานั่งทางกินข้าวเหนียวกับอันปิ้ง
เกิด
ข้าวเหนียวเบิด
อัน
พา
พอหนึ่ง
นี้ไก่เบิดฮอหนึ่ง
น้องมานี่ มานั่งนี่มากินข้าวกับไอติม
เอาเจนันไปเสิร์ฟบ้าง เสิร์ฟ3 รอบแล้ว ไปลูก
จะเหลือบ้างแล้วให้เจ๊นทำน้ำจิ้มบ้าง น้ำจิ้มเจ๊นันบอกว่าเราทำน้ำจิ้มเจอเกิดมา
มี 3 วงนะคะนี่วงนี่วงนี่วงกับแก้ม
ไม่ยกวงนั้นมายกนี่พอดีสิ
วงกับแก้มแล้วก็วงสาวนุ่นกับเสียเน็กเสียนกไอ้นี่ก็เป็นวงของพ่อนะคะ
มาแล้วเฮ็ดจังไหน
ปปูสาวนุ่นไหม
อบอุ่นมากมาบ้านนี้
จ่ายน้ำแข็งให้พี่นันเนี่ย
เอาไม่ไหมบอก
หนูหน้าปิ้งไก่
นอนเนาะ
ปิ้งไก่ใหม่
หลายคนคิดถึงสาวหนูนา
ไม่
ปะ
อยากกินมาจากเลย
มา
รู้แล้ว
ก็แค่นะคะดูความวุ่นวาย
ปีจริงเงาะเงาะไปเอาเงาะป้าหน่อยเงาะ มาทางนี้มาทางนี้ เงาะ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  ไหนเงาะวะ นี่ไงเงาะหนีนี่นูนี่นูนี่นู
นี่เงาะเอา มาเนี่ย ไป
มานี่อบอุ่นมากค่ะนี่ สามวง สามวงดังแล้วแยกวงเลยพี่น้อง
ขโมยทิ้งหลานมา ร้านอยู่ไหน
ตีเจ้าของไปเอานะเนี่ยเขาเนี่ย
เอาอย่าง
เอาอุปกรณ์ ตะกร้าชมพู่อ่ะ
พี่วุ้นอยากเห็นลูกหนูไหม
อย่า
ลูกชายหนู
จริงอ่ะ เฮ้ยเปิดวาร์ป สาวหนูนา เธอแอบไปมีลูกแต่เมื่อไหร่ ลูกชายหรือลูกสาวนะ
ลูกชาย
ลูกชาย เท่าไหร่กี่ขวบ
หล่อมาก กี่เดือนฮะพี่บอสลูกหนูกี่เดือน
เขาว่าจะโอบได้ไหม
พี่บอสลูกหนูกี่เดือน จักแล้ว
11 เดือน12 เดือน
สาวนุ่นว่า
เอา 12 เดือนกับปีหนึ่งต่อ
ร้านพ่อขวบมากกว่าเนาะ
ฮะ
ร้านพ่อขวบเนาะ12 เดือน
12 เดือนกับปีหนึ่งตัวเจ้าก็บอกไปทั่ว
ขวบไป
เออ สองเนี่ยนะคุณ12
ถึงขวบยัง ขวบแล้วเนาะ
เขาว่าจะโอบ
ขวบ2 เดือน
เขายังไม่รู้หรอก
ถามเขาเบิ่งแม่เขาสิเฮ็ดอีหยังกิน
โอ้กระปุกจ้าจานลูก เจ้าเอ้ยเจ้า นี่เอาอันนี้นี่เอาอันเล็กเนี่ยเอาอันเล็ก
เด้งกี
แล้วเดี๋ยว ผมนึกว่าจะหุ่นเด้
เด้เสียนี่ไงเด้ผู้อบ
เออจัดเลย
จัดการว่าเจ้า
ทีนี้
ไอ้นูนาเอามาให้ตากินเนี่ย
อกไก่
ไอ้ตะมวย
มาเนาะ
บนเตานะ
โอเคค่ะไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้วุ้นเส้นสายมันบ๊ายบายค่ะ
แต่อบอย่างเดียวก็หูแล้ว